เรื่องราวใน EP นี้นะครับจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่มีชื่อว่าฆาตกรสาวผมแดงนะครับซึ่งเรียกได้ว่าเป็นคดีหนึ่งในคดีที่โด่งดังที่สุดในอเมริกาคดีหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเรื่องราวใน EP นี้เนี่ยจะเป็นยังไงและจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันในลึกลับจับมาเล่า EP นี้ได้เลยครับ สวัสดีครับพ่อผม diamond phachara
และฝนพัฒนันค่ะ กับลึกลับจับมาเล่า EP ที่
177 ครับ
EP นี้เนี่ยนะก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะเพื่อนๆที่ค่อนข้างจะน่าสนใจเลยทีเดียว
ใช่แล้วนะครับเพราะว่าเราเนี่ยกลับมาทำเรื่องราวเกี่ยวกับคดีฆาตกรรมซึ่งเราเนี่ยไปเห็นมาว่ามันน่าสนใจมากๆเพราะว่าเป็นคดีฆาตกรรมที่ฆาตกรนะครับเขาลงมือแต่กับหญิงสาวที่มีผมสีน้ำตาลสีน้ำตาลแดงสีออกแดงอะไรแบบนี้จนได้ชื่อว่าฆาตกรสาวผมแดงนะครับ
เข้าใจแล้ว ซึ่งเราเนี่ยก็ห่างหายจากการที่ไปเล่าฆาตกรรมที่แบบว่าฆาตกรค่อนข้างจะเลือกเหยื่อเฉพาะกลุ่มเนี่ยมานานแล้วเนาะ ก็เลยจะกลับมาเล่าอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ใช่ วันนี้เนี่ยก่อนที่จะไปเริ่มเรื่องราวนี้นะครับเพื่อนๆก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe เหมือนเดิมนะคะ เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วเดี๋ยวเรื่องราวใน EP นี้เนี่ยจะน่าสนใจขนาดไหนไปติดตามกันในลึกลับจับมาเล่า EP นี้ได้เลยครับ เรื่องราวคดีฆาตกรรมต่อเนื่องสุดโหดนี่นะครับมันเกิดขึ้นที่ทางหลวงสายหลักของประเทศสหรัฐอเมริกานะครับในช่วงปี 1980 ซึ่งว่ากันว่ามีเหยื่อที่ถูกฆาตกรรายนี้เนี่ยจัดการนะครับมากกว่า 10 คนเลยทีเดียวนะครับโดยที่เดี๋ยวเราจะต้องไปเล่าถึงเรื่องราวของเหยื่อรายแรกกันก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้นเหยื่อรายแรกนะครับถูกพบว่าเสียชีวิตที่ข้างถนนในรัฐเวอร์จิเนียนะครับในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ปี 1983 ซึ่งเธอเนี่ยเป็นผู้หญิงผิวขาวมีผมสีน้ำตาลออกแดงนิดๆนะครับแต่สภาพร่างของเธอนะครับไม่สามารถระบุตัวตนได้ว่าเธอเนี่ยเป็นใครกันแน่โดยสาเหตุการเสียชีวิตของเธอนะครับก็คือการที่ถูกรัดคอจนขาดอากาศหายใจนั่นเองนะครับโดยที่มีชาวบ้านนะครับได้เห็นบุคคลผู้ต้องสงสัยนะว่าน่าจะเป็นคนร้ายเนี่ยเขาคนนั้นเป็นผู้ชายนะครับสูงประมาณ5ฟุต6นิ้วพูดง่ายๆคือสูงประมาณ170เซนติเมตรเท่านั้นเองนะครับชาวบ้านก็ไม่สามารถระบุตัวตนของเขาได้นะครับว่าเขาเป็นใครทำให้ทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยไม่สามารถจะตามหาตัวผู้ชายคนนี้ได้ต่อมานะครับในปีถัดมาในปี 1984 ผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าลิซ่านิโคลส์ลิซ่าเนี่ยเธอถูกพบว่าเสียชีวิตนะครับที่ริมทางหลวงเวสต์เมมฟิสนะครับโดยที่เธอเนี่ยถูกรัดคอจนเสียชีวิตเหมือนกันสภาพร่างของเธอเนี่ยถูกพบคล้ายๆกับร่างแรกเลยนะครับที่ถูกพบก็คือผมของเธอเนี่ยจะมีสีน้ำตาลออกแดงๆนิดนึงเหมือนกันพูดง่ายๆคือมีลักษณะของ ผู้หญิงผมแดง และเธอเองเนี่ยก็ถูกพบว่าใส่สเวตเตอร์เพียงตัวเดียว ร่างกายท่อนล่างของเธอเนี่ยไม่ได้ใส่อะไรนะครับ ส่วนสาเหตุการเสียชีวิตของเธอก็คือการถูกรัดคอจนเสียชีวิตเหมือนกัน และหลังจากนั้นในปี 1985 หรือว่าอีกปีนึงถัดมานะครับ ก็ได้มีเหตุการณ์พบร่างของผู้เสียชีวิต ซึ่งทางตำรวจเนี่ยว่ากันว่าน่าจะเป็นคนร้ายคนเดียวกันกับ 2 คดีแรกนะครับ เพราะว่าเหยื่อที่ถูกพบเนี่ยมีเส้นผมสีแดงเหมือนกัน เหยื่อรายแรกถูกพบในวันที่ 1 มกราคมปี 1985 นะครับ โดยที่เธอคนนี้เนี่ยถูกพบในขณะที่ร่างกายเริ่มย่อยสลายจนเกือบจะหมดอยู่แล้ว พูดง่ายๆคือมันไม่สามารถระบุตัวตนได้นะครับ โดยที่เธอถูกพบนะครับว่าถูกมัดไว้ใกล้กับเมืองเจริโกในรัฐเทนเนสซี ซึ่งมันเป็นทางที่ลงไปทางเขื่อนทางตอนใต้ของรัฐทางหลวงนะครับ หมายเลข 75 โดยที่เธอคนนี้เนี่ยถูกรัดคอจนเสียชีวิตเหมือนกัน ผมของเธอเนี่ยเป็นสีแดงนะครับ แล้วก็มีความหยิกนิดหน่อย ซึ่งเป็นผมที่ยาวประมาณปะบ่า โดยผลการชันสูตรเนี่ยพบว่าเธอน่าจะมีอายุประมาณ 30 ปีนะครับ เหยื่อเนี่ยถูกทางคนร้ายนะครับกระทำชำเราเหมือนกันนะ แล้วก็ร่างกายเนี่ยมีร่องรอยการขีดข่วนอะไรต่างๆ ก็คือผ่านการต่อสู้กับคนร้ายนั่นเองนะครับ โดยที่เธอคนนี้นะครับหลังจากผ่านการชันสูตรแล้วเนี่ยตำรวจก็พบว่าจริงๆแล้วเธอนะครับตั้งครรภ์อยู่ประมาณ 10-12 สัปดาห์ด้วยซ้ำก่อนที่จะเสียชีวิตในวันนั้น ตัวเธอเองเนี่ยโดนชันสูตรก็จริง แต่ตำรวจนะครับอย่างที่บอกไปว่าสภาพร่างเนี่ยมันไม่สามารถระบุตัวตนของเธอได้ว่าเธอเป็นใครนะครับ มันจะต้องรอจนถึงปี 2018 เลยทีเดียวถึงจะมาระบุ DNA ของเธอได้ว่าจริงๆแล้วเธอคนนี้เนี่ยมีชื่อว่าทีน่าฟาร์เมอร์ เหยื่อรายถัดมานะครับก็คือวันที่ 3 เมษายนปี 1985 โดยที่เหยื่อคนนี้เนี่ยถูกพบเหลือเพียงแค่โครงกระดูกเท่านั้นนะครับ อยู่ออกไปจากเมืองเจริโก้นะครับ พูดง่ายๆคือมันอยู่ไม่ไกลจากเหยื่อรายแรกนั่นเอง แต่ว่ามันอยู่ในเส้นทางที่มันเปลี่ยวแล้วก็ไม่มีคนนะ โดยที่ทางตำรวจนะครับคาดว่าเธอมีอายุยังไม่ถึง 20 ปีซะด้วยซ้ำไป และที่สำคัญนะครับ เธอเนี่ยถูกฆาตกรรมไปแล้วไม่ต่ำกว่า 4 ปีนะครับ ซึ่งก็ถือได้ว่ามันนานมากเลยนะ นั่นทำให้ร่างกายสภาพร่างของเธอเนี่ยมันเหลือเพียงแค่โครงกระดูกอย่างที่เมื่อกี้เล่าไปนะครับ ทางตำรวจเนี่ยเก็บกู้โครงกระดูกของเธอมานะครับได้ทั้งหมดถึง 32 ชิ้นรวมทั้งส่วนหัวกะโหลกด้วย แล้วก็ได้พยายามเอาส่วนหัวของเธอเนี่ยมาเทียบเคียงกับฐานข้อมูลในช่วงเวลานั้นนะครับ ดูว่าเธอเนี่ยเป็นใครมาจากไหน แต่ด้วยความที่ว่าเทคโนโลยีในสมัยนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ก้าวหน้านะครับ เพราะว่าตำรวจเนี่ยเก็บข้าวของในที่เกิดเหตุพวกเสื้อผ้าอะไรมา มันก็ยังไม่สามารถระบุตัวตนเธอได้อยู่ดี เพราะว่ามันเก่ามากๆเลยทีเดียว จนต้องรอถึงปี 2022 ที่เพิ่งผ่านมานี่เองนะครับ ถึงจะระบุตัวตนได้ว่าเธอคนนี้เนี่ยก็คือเทรซี่ วอลเกอร์นะครับ หญิงสาววัย 15 ปีจากรัฐอินเดียนา โอ้โห คือเรียกได้ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยถูกฆาตกรรมไป ถ้าให้ย้อนกลับไปเนี่ยอาจจะตั้งแต่ปี 1980 ซะด้วยซ้ำนะครับ กว่าที่ทุกคนเนี่ยจะรู้หรือว่ากว่าที่ญาติๆของเธอจะรู้เนี่ยว่าที่เธอหายตัวไปจากบ้านเนี่ยจริงๆแล้วเธอเสียชีวิตนะครับ ไปไม่ต่ำกว่า 40-50 ปีเลยนะครับซึ่งก็ถือได้ว่ามันนานมากเลยทีเดียวนะสำหรับการที่กว่าที่จะไขได้ว่าร่างของผู้หญิงคนนี้คือใครกันแน่ต่อมานะครับทางตำรวจเนี่ยก็ได้พบกับเบาะแสสำคัญที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือมีเหยื่อคนหนึ่งที่รอดชีวิตมาได้ซึ่งทั้งเหยื่อทั้งสองรายที่เล่าให้กับทุกคนฟังไปเมื่อกี้นะครับเธอทั้งคู่ก็มีเส้นผมสีแดงอีกแล้วแต่ต่อมาเนี่ยทางตำรวจนะครับก็ได้ไปพบกับหลักฐานที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือผู้รอดชีวิตจากฆาตกรรายนี้นั่นเองในวันที่ 6 มีนาคมปี 1985 หญิงสาวคนหนึ่งนะครับชื่อลินดาได้เข้ามาแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจนะครับว่ามีชายคนหนึ่งที่ชื่อ jerry leon ได้เข้ามาทำร้ายเธอและพยายามที่จะฆาตกรรมเธอซึ่งนายเจอรี่คนนี้เนี่ยมีอายุประมาณ 37 ปีนะครับโดยที่เธอเล่าให้กับทางตำรวจฟังว่าในวันนั้นเองนะครับเธอเนี่ยกำลังโบกรถอยู่แล้วชายคนนี้ก็ขับมาจอดหลังจากนั้นก็จับเธอขึ้นไปบนรถนะครับพอขึ้นไปบนรถเสร็จแล้วก็พยายามที่จะรัดคอเธอจนเธอเนี่ยสิ้นใจนะครับแต่ตอนนั้นเนี่ยเธอไม่ได้สิ้นใจนะเธอสลบไปคนร้ายเนี่ยเข้าใจว่าเธอเสียชีวิตไปแล้วจึงเอาร่างของเธอนะครับไปโยนลงข้างทางแล้วปรากฏว่าเธอเนี่ยรอดมาได้อย่างปาฏิหาริย์เลยก็เลยได้ลุกขึ้นมาแล้วก็วิ่งเข้าเมืองนะครับไปแจ้งความกับเจ้าที่ตำรวจในวันนั้นนั่นเองทางตำรวจนะครับไม่รอช้าจึงเข้าไปตามจับตัวนาย jerry leon คนนี้นะครับมาจนได้แต่พอจับนายคนนี้มาปุ๊บไม่รู้ไปสอบปากคำอีท่าไหนล่ะอยู่ดีตำรวจก็บอกว่านายคนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องนะกับคดีที่ผ่านมาทั้งหมดพูดง่ายๆคือนายคนนี้นะครับลงมือกับลินดาจริงแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเหตุการณ์ก่อนหน้าทั้งหมดโดยในตอนแรกที่ทำให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจว่านายเจอรี่คนนี้น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้เป็นเพราะว่ารูปแบบการลงมือเพราะว่าในคดีที่ผ่านๆมาใช่ไหมครับหญิงสาวทุกๆรายเนี่ยจะมีการถูกล่วงละเมิดถูกจับเปลื้องเสื้อผ้าแล้วก็ถูกรัดคอจนเสียชีวิตและทุกๆคนนะครับก็มักจะมีสีผมสีน้ำตาลแดงสีแดงสีออกแดงๆนะครับหมดเลยทุกคนรวมถึงลินดาคนนี้ด้วยโดยที่ในคดีก่อนๆหน้านี้มาเนี่ยตำรวจก็สันนิษฐานว่าคนร้ายที่ลงมือกับเหยื่อเนี่ยน่าจะเป็นคนขับรถบรรทุกซึ่งมันก็ตรงกันกับนายเจอรี่คนนี้อีกด้วยแต่อย่างที่เล่าไปเมื่อกี้นะครับว่าจับตัวนายเจอรี่คนนี้มาปุ๊บมาสัมภาษณ์มาสอบปากคำปรากฏว่าเขาคนนี้เนี่ยดูไม่น่าจะเกี่ยวข้องกับคดีก่อนหน้านะแต่ตำรวจนะครับก็จับตัวเขาในข้อหาพยายามฆ่าลินดานั่นเองแต่หลังจากตรงนี้ไปนะครับไม่แน่ใจว่าในข้อมูลคดีเนี่ยนายเจอรี่คนนี้นะครับถูกตำรวจปล่อยตัวออกมาภายหลังหรือเปล่านะครับเพราะว่ามันไม่ได้มีบอกไว้นะว่าโดนตำรวจจับกุมไปปุ๊บโดนจับเป็นผู้ต้องหาในคดีของลินดาเขาถูกจับไปเข้าคุกหรือเขาถูกปล่อยตัวอะไรยังไงเนี่ยมันไม่ได้มีบอกเพิ่มเติมนะครับแต่จากการที่ผ่านเรื่องราวของลินดาไปปุ๊บเนี่ยกลายเป็นว่าฆาตกรเนี่ยออกมาอาละวาดหนักยิ่งขึ้นเพราะว่าถัดมาในวันที่31มีนาคมนะครับมีผู้หญิงเนี่ยถูกพบว่าเสียชีวิตอีกแล้วนะครับโดยที่เธอเนี่ยมีเส้นผมสีแดงเหมือนเดิมเลยและถัดมาอีกไม่กี่เดือนนะครับมีผู้หญิงอีก2รายนะครับถูกพบว่าเสียชีวิตจากการถูกรัดคอโดยที่เธอทั้งคู่ก็ผมสีแดงอีกแล้ว และหลังจากนั้นมาถัดไปอีกเดือน 2 เดือนนะครับก็ได้มีการพบร่างหญิงสาวผมแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ครั้งนี้เนี่ยเธอไม่ได้ถูกรัดคอนะแต่ว่าเธอเนี่ยถูกกระแทกจนเสียชีวิตเหยื่อที่เล่ามาทั้งเมื่อกี้นะครับ 3-4 รายนี้เนี่ยบางคนเนี่ยไม่สามารถระบุตัวตนได้ด้วยซ้ำว่าเป็นใครมาจากไหนพอคดีเนี่ยมันหนักขึ้นมาเรื่อยๆจนตำรวจเนี่ยเขาเริ่มรับมือไม่ไหวแล้วเพราะว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนก่อคดีนี้กันแน่และฆาตกรเนี่ยมันเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าอย่างที่เมื่อกี้สันนิษฐานไปใช่ไหมครับว่านายเจอรี่เนี่ยมันดูเหมือนกับว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้ใช่ไหมแต่สุดท้ายทางตำรวจก็บอกไม่เกี่ยวแต่พอปล่อยไปหรือว่าไปติดคุกหรืออะไรเนี่ยที่เราไม่มีข้อมูลนะครับปรากฏว่าฆาตกรเขาออกมาฆาตกรรมหญิงสาวอีก 3-4 รายเลยโดยที่รูปแบบการลงมือมันเหมือนกันกับทุกรายที่ลงมือกันไปนะครับสุดท้ายทางตำรวจเนี่ยจึงต้องขอความช่วยเหลือไปยัง FBI ให้เข้ามาช่วยทำคดีนี้นะครับเพราะพวกเขาเนี่ยทำไม่ไหวจริงๆยิ่งปล่อยเวลาผ่านไปเนี่ยผู้หญิงก็ยิ่งเสียชีวิตเยอะยิ่งขึ้นกลายเป็นว่าเจ้าที่ 21 คนนะครับจากเพนซิลเวเนียเทนเนสซีเคนตักกี้มิสซิสซิปปีและอาร์คันซอเนี่ยซึ่งเป็นตัวแทนของ FBI นะครับเข้ามาทำคดีนี้ช่วยกับทางเจ้าที่ตำรวจโดยที่มีการประชุมลับนะครับนานถึง 6 ชั่วโมงเลยเกี่ยวกับคดีนี้เพื่อที่จะมาวิเคราะห์ฟังดูกันว่าหลักฐานจากคดีต่างๆมันเชื่อมโยงกันหรือไม่เพราะว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือพวกเขาต้องการจะเชื่อมโยงว่าฆาตกรของทุกๆคดีเนี่ยที่ลงมือมันเป็นคนร้ายคนเดียวกันหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะต้องไปฟังกันต่อในวิเคราะห์เคสนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคดีนี้และคนร้ายเนี่ยเป็นคนเดียวกันหรือเปล่าจนสุดท้ายเนี่ยคนร้ายมันคือใครกันแน่เนี่ยไปฟังกันต่อในวิเคราะห์เคสได้เลยครับ
ในเดือนเดียวกันนั่นเองเนี่ยศพต่างๆที่ถูกพบเจ้าหน้าที่ตำรวจก็พยายามที่จะเอามาดูว่ามันมีความเชื่อมโยงอะไรกันบ้างหรือเปล่าแต่ว่าตำรวจเนี่ยก็ยังไม่มีความสามารถมากพอในการที่จะไขคดีแล้วก็เชื่อมโยงสิ่งต่างๆที่เจอทางตำรวจเองก็เลยได้มีการเดินทางไปที่สำนักงานของ FBI เพื่อที่จะให้ FBI เนี่ยได้เข้ามาช่วยทำคดีนี้ต่อเพื่อจะทำการพิสูจน์ว่าฆาตกรที่ได้ลงมือฆาตกรรมสาวผมแดงในแต่ละรายนั้นเป็นคนคนเดียวกันหรือเปล่าเรื่องราวได้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 24 เมษายน ปี 1985 เจ้าหน้าที่ตำรวจประมาณ 21 คนจากในแต่ละรัฐที่ได้มีการเจอพบร่างหญิงสาวผมแดงเนี่ยถึง 3 รัฐด้วยกันไม่ว่าจะเป็นเพนซิลเวเนีย อาร์คันซอ เทนเนสซี เคนตักกี้ มิสซิสซิปปีมีการประชุมกับร่วมกับ FBI เนี่ยยาวนานถึง 6 ชั่วโมงเลยเพื่อเป็นการส่งต่อข้อมูลของตำรวจแต่ละรัฐรวมถึงเอาข้อมูลต่างๆเนี่ยมาหาความเชื่อมโยงนั้นในแต่ละคดีนะโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยตำรวจแล้วก็ FBI เนี่ยมีความเชื่อว่าเรื่องราวนี้นั้นฆาตกรจะต้องเป็นคนคนเดียวกันอย่างแน่นอนด้วยลักษณะของเหยื่อแต่ละคนที่มีสีผม ที่มันค่อนข้างจะอยู่ในโทนเดียวกันอย่างชัดเจนแต่เมื่อพิจารณาถึงหลักฐานอย่างอื่นหรือว่าหลักฐานสิ่งแวดล้อมต่างๆในแต่ละคดีแล้วผลเนี่ยมันก็สรุปออกมาได้นะว่าไม่สามารถยืนยันได้ว่าฆาตกรเนี่ยเป็นคนคนเดียวกันในแต่ละคดีหนึ่งในตำรวจเนี่ยเขาก็ได้มีการออกมาให้ข่าวกับนักข่าวด้วยนะซึ่งคนคนนั้นเนี่ยสตีฟวัตสันนะเป็นรองผู้อำนวยการสืบสวนกลางนะตอนนั้นเขาได้พูดถึงข้อมูลว่าถ้าหากเราดูลักษณะคดีผิวเผินแล้วมันดูเหมือนกับจะใช่นะเพราะว่าเหยื่อ3รายแรกเนี่ยเป็นคนที่มีสีผมสีเดียวกันก็คือเป็นสีผมแดงอย่างชัดเจนเลยแต่ว่าคดีหลังๆที่เจอในรัฐอื่นๆเนี่ยมันเจอในลักษณะเส้นทางของทางผ่านไฮเวย์ก็จริงแต่สีผมเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบแดงทั้งหมดนะ ก็มีบางคนสีผมแข็งบ้างหรือบางคนเนี่ยมันค่อนข้างจะออกไปบลอนด์แล้วพอดูถึงลักษณะการเกิดเหตุเนี่ยเขาก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีว่ามันจะเป็นคนคนเดียวกันได้ยังไงเรื่องผมเนี่ยมันเป็นเพียงแค่หนึ่งปัจจัยเท่านั้นนะเพื่อนๆที่ทางตำรวจเนี่ยเขาได้เอามาพิจารณาคดีเพื่อที่จะสโคปขอบเขตของคนร้ายให้แคบลงแต่ว่ามันยังมีปัจจัยอื่นๆที่น่าสนใจอีกหนึ่งในปัจจัยนั้นเนี่ยก็คือลักษณะหรือว่ารูปแบบการถูกฆาตกรรมของผู้หญิงแต่ละคนเราเนี่ยพบว่าเหยื่อบางรายเนี่ยก็ถูกพบในลักษณะของการที่สวมเสื้อผ้าอยู่ครบแต่บางรายเนี่ยก็ไม่ได้สวมเสื้อผ้านอกจากนี้มันก็ยังมีอีกเรื่องนึงนั่นก็คือเหยื่อบางรายเนี่ยถูกล่วงละเมิดนะเพื่อนๆแต่ว่าบางรายเนี่ยไม่ถูกนะพอมันเป็นแบบนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็ทำให้ตำรวจเนี่ยมีความเข้าใจว่าไม่แน่ว่ามันอาจจะเป็นคนละคนกันก็ได้เพราะว่าโดยปกติแล้วลักษณะของฆาตกรต่อเนื่องที่มักจะมีรูปแบบ pattern ชัดเจนมันไม่ได้มี pattern ในเรื่องของการเลือกเหยื่อเท่านั้นแต่ว่ารูปแบบการลงมือของแต่ละคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะต้องเป็นในลักษณะเดียวกันด้วยส่วนปัจจัยอื่นๆก็คือจะเป็นปัจจัยที่3คือสถานที่เกิดเหตุซึ่งอันนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าทุกคดีเนี่ยจะสามารถเชื่อมโยงกันได้อย่างชัดเจนนั่นก็คือเหยื่อทุกรายเนี่ยมักจะถูกทิ้งไว้ข้างทางแถวแถวถนนไฮเวย์ตลอดเลยซึ่งนี่เนี่ยมันก็รู้สึกว่าจะเป็นเพียงแค่จุดเชื่อมโยงเดียวที่ตำรวจเนี่ยดูแล้วสามารถที่จะวิเคราะห์ต่อได้ว่าคนร้ายเนี่ยอาจจะเป็นคนขับรถบรรทุกหรือคนที่จะต้องเดินทางในเส้นทางนี้บ่อยๆในแต่ละรัฐแล้วหลังจากนั้นในเดือนกุมภาพันธ์ในปีถัดไปเนี่ยปรากฏว่าเราเนี่ยก็ได้พบเหยื่อหญิงสาวอีกหนึ่งรายนะที่ถูกพบร่างอยู่ตรงบริเวณแถวๆถนนไฮเวย์อีกแล้วตรงทางหลวงหมายเลข76ซึ่งอันนี้เนี่ยตำรวจเนี่ยก็มองว่าไม่แน่ว่าคนร้ายอาจจะเป็นคนคนเดียวกันก็ได้แต่ด้วยที่แบบหลักฐานที่มันมีไม่พอรวมถึงเทคโนโลยีกระบวนการสืบสวนสอบสวนการหาตัวคนร้ายในสมัยนั้นมันก็ไม่ได้ทันสมัยเหมือนปัจจุบันนี้มันก็เลยทำให้ยังไม่สามารถที่จะไขคดีนี้ได้ซึ่งทางตำรวจเองเนี่ยเขาก็ได้มีการคาดการณ์ว่า การก่อเหตุลักษณะนี้ไม่แน่ว่ามันจะมีอาการเพิ่มขึ้นอีกหรือจริงๆแล้วมันมีมากกว่านี้แต่ตำรวจเนี่ยไม่ทราบข่าวเพราะว่าไม่มีใครมาแจ้งซึ่งตอนนั้นเนี่ยมันก็สามารถที่จะสะท้อนให้เห็นได้นะว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ที่ถูกตกเป็นเหยื่อแล้วส่วนใหญ่แล้วเธอมักจะเป็นวัยรุ่นอยู่คนเดียวมีปัญหาครอบครัวหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้พวกเธอเนี่ยจะต้องออกจากบ้านมาตัวคนเดียวโดยไม่บอกไม่กล่าวคนในบ้านแล้วก็หายตัวไปอย่างลึกลับและกว่าจะมาพบอีกทีนึงก็กลายเป็นหญิงสาวที่ถูกฆาตกรรมไปแล้วมันก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่เรียกได้ว่าค่อนข้างจะเป็นกลุ่มที่บอบบางถ้าเหยื่อมาจากครอบครัวที่เขาค่อนข้างที่จะให้ความสนใจหรือใส่ใจตัวเหยื่ออยู่แล้วเนี่ยก็จะมาแจ้งตำรวจและตำรวจก็สืบต่อจนรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเธอแต่ในเคสนี้เนี่ยจำนวนไม่น้อยเลยนะผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะทำงานบริการแล้วปรากฏว่าพวกเธอเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะไม่ได้มีการติดต่อกับครอบครัวดังนั้นการที่พวกเธอหายตัวไปเนี่ยจึงไม่มีใครสงสัยอยู่แล้วรวมถึงไม่ค่อยมีใครใส่ใจว่าเธอหายไปไหนเธออาจจะโดนกระทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายหรือเปล่าแล้วมาแจ้งตำรวจนะ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นเหมือนกับเป็นช่องโหว่ที่ทำให้ฆาตกรเนี่ยเลือกเหยื่อลักษณะแบบนี้ไปด้วยก็ได้แล้วกลายเป็นว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้นะเพื่อนๆมันก็ทำให้สังคมอเมริกาเนี่ยมองว่ามันก็คือเป็นคดีฆาตกรรมใหญ่ฆาตกรรมนึงแหละแต่มันอาจจะไม่ได้โด่งดังเทียบเท่ากับคดีฆาตกรรมที่ตัวของฆาตกรเองเนี่ยเลือกเหยื่อที่เป็นอีกกลุ่มหนึ่งพอเหยื่อเนี่ยมันเป็นกลุ่มที่เป็นผู้หญิงที่ทำงานบริการหรืออะไรแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับว่าความสนใจในสังคมอ่ะมันก็จะไม่เท่ากับคนปกตินะแล้วเรื่องราวเนี่ยมันก็ถูกปิดเงียบไปคดีทั้งหมดที่เกิดขึ้นรู้แค่ว่าใครชื่ออะไรก็คือสืบได้แค่ว่าเหยื่อเป็นใครเท่านั้นเองแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะสืบตามต่อไปได้นะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนร้ายเนี่ยคือใครกันแน่แล้วเรื่องราวเนี่ยมันก็ผ่านมาจนถึงประมาณ34ปีเลยนะเพื่อนๆจนกระทั่งเมื่อไม่นานมานี้ในช่วงของปี 2020 นะมีเหยื่อหญิงสาวรายหนึ่งที่เธอเนี่ยถูกฆาตกรรมไปในช่วงปี 1985 แล้วณตอนนั้นตำรวจก็ได้รับเรื่องแล้วแหละแต่ไม่สามารถที่จะระบุได้ว่าเธอคือใครจนมาปี 2020 เพิ่งจะมีการสืบทราบแล้วก็พบว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเธอเนี่ยมีชื่อว่าทีน่าฟาร์เมอร์นะผ่านมาหลายสิบปีเป็น30ปีเลยกว่าจะรู้ว่าเหยื่อคนนี้คือใครพอรู้เหยื่อปุ๊บเนี่ยแล้วประกอบกับณในช่วงปัจจุบันนี้เทคโนโลยีการสืบสวนต่างๆมันก็ดีมากยิ่งขึ้นนั่นก็คือการตรวจ DNA นั่นเองมันก็ค่อนข้างจะพัฒนามาเยอะมากเลยซึ่งในกรณีนี้นอกจากตำรวจจะสามารถระบุตัวตนของเหยื่อได้แล้วพอไปในที่เกิดเหตุเนี่ยบังเอิญว่าคดีนี้ มีหลักฐานที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุเนี่ยหลายอย่างเลยแล้วก็สามารถที่จะเก็บคราบสารคัดหลั่งของตัวคนร้ายที่มันติดอยู่บนตัวเหยื่อได้แล้วเขาเนี่ยก็ได้เอาไปวิเคราะห์ DNA นะแล้วผลเนี่ยมันก็ออกมาว่าชายที่ได้ลงมือก่อเหตุเนี่ยก็คือ jerry leon johns นะ โดยชายคนนี้เนี่ยทำงานเป็นคนขับรถบรรทุก ซึ่งมันก็ตรงกับข้อสันนิษฐานของตำรวจเมื่อหลายสิบปีก่อน รวมถึงชายคนนี้เนี่ยเคยถูกจับมาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่มีหลักฐานเพียงพอแล้วก็ถูกปล่อยไปในสมัยนั้น แต่พอมาคดีนี้เนี่ยพอรู้แล้วนะว่าคนคนนี้เป็นใคร ตำรวจก็ไปตามจับต่อ แต่สืบไปสืบมาเนี่ยกลับกลายเป็นว่า นายเจอรี่จอห์นเนี่ยได้เสียชีวิตแล้วในปี 2015 นะ นั่นก็คือ 5 ปีก่อนที่ตำรวจเนี่ยจะระบุตัวตนได้ว่าเหยื่อคือใคร คนร้ายคือใคร ซึ่งก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะน่าเสียดายมากๆเลย โดยคดีนี้เนี่ยข้อมูลนี้ที่ฝนได้นำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังเนี่ยมันเป็นสิ่งที่อัปเดตเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะ ทาง FBI เนี่ยก็ได้ออกมายืนยันว่าชายที่กระทำเนี่ยคือคนคนนี้จริงๆ แล้วก็ได้มีการรื้อฟื้นคดีที่มันถูก unsolved ไปเมื่อ 34 ปีก่อนเนี่ยมาหาเชื่อมโยงอีกครั้ง ซึ่งเพื่อนๆคงจำได้ดีว่าก่อนหน้านี้ฝนได้บอกแล้วว่าคดีของสาวผมแดงเนี่ยมันมีจุดที่มันเชื่อมโยงกัน แต่มีหลายอย่างที่ไม่เหมือนกัน แต่พอทุกสิ่งทุกอย่างมันถูกไขด้วย DNA เนี่ยมันก็ทำให้เราเนี่ยสามารถคาดการณ์ได้เลยนะว่าชายที่ลงมือก่อเหตุเหยื่อหลายต่อหลายคนเมื่อ 34 ปีก่อนเนี่ยคือคนคนเดียวกัน นั่นก็คือนายเจอรี่จอห์นนั่นเอง แต่น่าเสียดายที่ว่าเขาเนี่ยได้เสียชีวิตลงไปก่อนนะ มันก็เลยทำให้ตำรวจเนี่ยไม่สามารถทำอะไรได้ แล้วก็กลายเป็นว่าก็น่าสงสารมากๆที่พวกเธอตายไปแล้ว แต่คนกระทำผิดเนี่ยไม่ถูกจับมาลงโทษ
ก็จบไปกันแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวที่พวกเราเนี่ยนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันในวันนี้นะ
จะเรียกว่าเป็นคดีที่ไขไม่ได้เนี่ยมันก็ครึ่งหนึ่งแล้วกัน
ใช่เพราะว่ามันเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ตอนแรกเนี่ยทางตำรวจนะครับเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าจริงๆแล้วคดีนี้มันเป็นคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่เกิดจากฆาตกรคนเดียวกันหรือเปล่า
แล้วก็ในช่วงที่เกิดเหตุการณ์ของเหยื่อแต่ละรายเนี่ยตอนนั้นเทคโนโลยีหรือว่าการสืบสวนในแต่ละเขตในแต่ละรัฐเนี่ยมันก็ไม่ได้เชื่อมโยงหรือว่าส่งเนื้อหากันให้กันหมดเนาะ
อ่า
ตำรวจที่ดูแลรัฐไหนเขาก็จะดูแลแค่นั้นคดีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าไม่ได้เอาไปโยงกับที่อื่น
ใช่แล้วครับซึ่งก็เป็นเพราะว่าช่วงก่อนหน้านั้นเนาะการที่แบบติดต่อสื่อสารการลิงก์ข้อมูลของในแต่ละรัฐในแต่ละเมืองของอเมริกาเนี่ยมันเหมือนกับแบบคนละประเทศอะถูกไหมการที่จะเชื่อมโยงเนี่ยบางทีเขาก็ไม่ยอมส่งข้อมูลไปต่อให้กับอีกรัฐหนึ่งหรืออะไรแนวๆนั้นนะมันก็เลยทำให้แบบอาจจะมีการผิดพลาดเรื่องการสื่อสารทำให้คนร้ายเนี่ยก็ลอยนวลไปได้
อืม อืม แล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีหลายคดีเลยนะที่เราเนี่ยได้เล่าไปแล้ว และปรากฏว่ากว่าฆาตกรจะถูกจับตัวได้เนี่ยมันก็ติดปัญหาเรื่องการสื่อสารการส่งข้อมูลกันในแต่ละรัฐเนี่ยมันก็หลายคดีแล้วนะ
ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่แบบเคยดูเรื่องราวที่พวกเราเคยทำเรื่องไหนเนาะแล้วมันคล้ายๆแบบนี้หรือว่าคิดเห็นอะไรยังไงกับคดีนี้เนี่ยก็มาร่วมพูดคุยกับพวกเราได้ด้านล่างนี้เนาะ
ค่ะ ใช่แล้วนะคะและถ้าหากว่าอยากฟังคดีไหนเป็นพิเศษนะคะหรือเรื่องราวลึกลับอันไหนเป็นพิเศษก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาบอกกับพวกเราได้และเดี๋ยวเราเนี่ยจะนำไปทำเป็น EP ถัดไป
ใช่แล้วครับแล้วสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนจะลาไปเพื่อนๆก็อย่าลืม
กดไลค์กด Subscribe เหมือนเดิมเลยนะคะเป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยค่ะ
ใช่แล้วครับแล้วก็เดี๋ยวไปรอติดตามพวกเราในมีอะไรมาโม้แล้วก็สปอยนิยายเนาะ
ใช่แล้วค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีโปรเจกต์ spoil นิยายทั้งที่เดี๋ยวน้องฝนจะเอาเรื่องที่น้องฝนไปอ่านมากับเรื่องใหม่ที่น้องเพิ่งไปได้มาเนาะ
ซึ่งเรื่องใหม่ที่ฝนไปอ่านมาเนี่ยจริงๆจะจบแล้วเหมือนจะจำได้แล้วแต่ว่าตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะเล่ายังไงดีนะ <laughs> ขอทำการบ้านก่อน
เออ ใช่ก็ถ้าใครที่แบบอยากฟังที่น้องฝนเอามาเล่าเนาะเพราะว่าเราเคยแบบเหมือนเกริ่นบอกเพื่อนๆไปเนาะแล้วเพื่อนๆสนใจก็เลยให้น้องฝนไปหามาเรื่องนึง
อ่า
ซึ่งตอนนี้ก็เลยแบบอ่านจบไปแล้วที่เหลือคือแค่เอามาแบบ
เรียบเรียงใช
เรียบเรียง แล้วเดี๋ยวไว้จะทำให้กับเพื่อนๆพอจบตาน้องฝนจะเป็นตาไดมอนด์ต่อ
่ ใช่ก็คือระหว่างที่บอกเพื่อนๆไปวันนั้นนะคะฝนอ่านคดีฆาตกรรมจบไปประมาณแบบ4เล่มแล้วอะ
ให้ทำไปก่อน เออเยอะมาก
ล้นมากอะตอนนี้แบบอยากแชร์
ใช่ก็แบบเพื่อนๆก็มารอกันได้เลยนะครับใครที่อยากฟังเนี่ยเพราะว่ามันไม่เหมือนกับการฟัง spoil หนังเนาะการ spoil นิยายเนี่ยมันเหมือนกับเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นจริงด้วยซ้ำเวลาที่เราฟังเพราะว่านักเขียนบางทีเขาเขียน่โดยที่มันเป็นเหมือนกับคดีนึงที่เคยเกิดขึ้นจริงด้วยซ้ำไป
บางเรื่องคือใช เขาใช้สถานที่จริงค่ะเพื่อนๆแล้วก็ไปอ้างอิงกับความเชื่อของประเทศนั้นๆนะซึ่งอ่านแล้วอินมาก
ใช่ก็มารอติดตามมาได้เลยช่วยคอมเมนต์นะครับแล้วก็ใครเนี่ยที่ติดตามช่องพวกเราแล้วก็รู้สึกว่าคลิปมันไม่ค่อยขึ้นนะก็ไปกดปุ่มแจ้งเตือนไว้ได้นะครับที่เป็นรูปกระดิ่งเนาะใช่เพราะมันมีหลายๆคนที่แบบติดตามเราแล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะช่องพี่ทำไมไม่ลงคลิปคือเราลงทุกอาทิตย์เนาะอาทิตย์ละคลิป2คลิปด้วยซ้ำไปสำห่รับ
ใช่แล้ว ค่ะ ใช
EP นี้เนี่ยก็ประมาณนี้นะครับแล้ว EP หน้าจะเป็นเรื่องราวอะไรเพื่อนๆก็มาคอมเมนต์บอกพวกเราได้เดี๋ยวพวกเราจะไปหามาให้
ใช่เลยครับก็อาทิตย์นี้นะคะเราต้องลาไปก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ